สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการแยกคอถ่วงนะคะสำหรับใครที่อยากทำคอถ่วงที่ไม่ต้องไปจับขึ้นหุ่นนะคะ เรามีวิธีการทำแบบนี้นะคะ อ้อยก็ไปดูคลิปคนอื่นมานั่นแหละนะ ทั้งช่องนอกแล้วก็ช่องไทยอะค่ะ คือก็เพิ่งได้ทำตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ ลองทำดูออกมาก็โอเคอยู่นะคะ วิธีการทำนะคะ ตามนี้นะ ก็คือให้ทุกคนสร้างแม่แบบขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเสื้อมีแขนหรือแขนกุด แต่เสื้อตัวนี้มันเป็นแขนกุดค่ะ ทุกคนสร้างแบบขึ้นมานะคะ ก็คือหน้าหลังเป็นแบบนี้เลย คือที่อ้อยจะทำให้ดูคือไม่ใช่ pattern ตัวนี้นะ นี่คือ pattern ที่เราตัดให้ลูกค้าไปแล้วค่ะ แต่พอดีจะมารีวิวก่อน เพราะว่าคือจะส่งงานให้ลูกค้าไปค่ะ อันนี้เราแยกกันอย่างนี้นะคะ ก็แยกแบบนี้ค่ะ มันจะแยกในผ้าเลย และอันนี้ก็คือมันสาบค่ะ ตรงนี้เราพับเข้าไปนะคะ วิธีการทำเดี๋ยวมีบอกนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อแขนกุดนะ ที่อ้อยทำอ่ะ แล้วก็เป็นแขนกุด แล้วก็เป็นซิปหลังค่ะ เรามาดูชิ้นที่งานที่เสร็จแล้วนะคะ ที่อ้อยทำเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราจะส่งงานให้ลูกค้าแล้วค่ะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เมื่อทำออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะถ่วง3ชั้นนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปขึ้นหุ่นแล้วก็แทรกผ้าให้ดูนะคะ มันจะเป็นแขนกุดอย่างเงี้ยค่ะ นี่อันนี้ แล้วไอ้อันที่ว่ามันเป็นสาบอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยที่มันเป็นสาบอยู่อย่างเงี้ยที่มันกลับเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ มันก็คือด้านที่อยู่ด้านในแบบนี้นี่เองนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้า นี่เมื่อเราโค้งออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะอยู่ข้างในแบบนี้นะ นี่ เราเผื่อผ้าไปในตัวเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับแขนกุดที่อ้อยทำเนี่ย แขนเนี่ยใครจะใช้สาบหลบเอาก็ได้ แต่อ้อยนี่ใช้เย็บเอาเลยค่ะ กุ้นเย็บแบบพับหลบตะเข็บอะ1 เซนค่ะ หรือ1กระเบียดก็ได้นะ เป็นแบบนี้นะคะ วิธีการเข้าข้างแบบนี้ก็คือเรากุ้นวงแขนให้เสร็จก่อน แล้วก็มาเข้าข้างแบบนี้นะคะ เวลาเราแก้มันจะแก้ง่ายค่ะ แล้วชายก็คือสอย ชายนี่ก็คือสอยนะคะ แล้วทีนี้ก็เป็นซิปหลังค่ะ เสื้อตัวนี้ความจริงอ่ะ อ้อยไปซื้อซิป22 นิ้ว แต่ทีเนี้ยตอนแรกจะให้หัวมันอยู่ข้างบนไง แล้วเวลาใส่อ่ะมันจะได้แบบว่าหัวซิปมันจะได้อยู่ข้างบนอย่างเงี้ย แต่ทีนี้พอดีไปซื้อซิปไม่มี ก็เลยใช้ซิป20 นิ้ว เราก็เลยใช้ซิปแค่เอาหัวมาอยู่ข้างล่างแทนนะคะ แล้วหัวเนี่ยก็คือมันสวมได้อยู่แล้วเพราะคอเขาลึกค่ะตัวนี้นะคะ ก็คือเขาลึกตั้ง 15-16 เซนเลยค่ะ ใครอยากได้คอลึกเท่าไหร่ก็ทำตามนั้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนของการทำเลยนะคะ ก็คือให้ดูเสื้อค่ะว่าเวลาทำออกมาแล้วมันเป็นประมาณนี้นะคะ เสื้อจริงเลยงานจริงของเราเลยนะคะใครอยากรู้ก็ตามเข้าไปดูวิธีทำการแยกแบบนี้ได้เลยจ้า เราก็มาสู่ขั้นตอนของการแยกแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเราก๊อปแม่แบบออกมา สรุปว่าอ้อยก๊อปแม่แบบของตัวนี้มานะคะ เนี่ยของไซส์นี้นะคะ คือคนนี้เขาอก 42 นะคะ วิธีเราก๊อปนะก็ก๊อปออกมาเป็นแบบ แม่แบบมันอะแล้วพวกตรงเนี้ยคือเวลาอ้อยก๊อปอะอ้อยก็จะดีดมันออกแล้วค่อยมาปิดนะคะ ช่วงวงแขนช่วงอะไรเนี่ย แล้วคอเนี่ยเราก็ขีดให้เรียบร้อยค่ะ อย่างคอตัวเนี้ย อย่างคอตัวนี้อ้อยเอาลึกอยู่ที่ประมาณ16เซนค่ะแต่โดยทั่วไปต้องลึกอยู่ที่ประมาณ12เซนนะคะแต่คนเนี้ยคือเขาชอบใส่คอลึกๆค่ะแล้วเขาไซส์ใหญ่นะคะอ้อยก็เลยเอา16เซนนะวิธีการขีดคอนะก็เหมือนขีดคอแหลมธรรมดานั่นแหละค่ะแล้วก็ปิดกงปิดเกล็ดอะไรเรียบร้อยเกล็ดคอนะเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ช่วงไหล่อันนี้นี่เป็นคอของชิ้นหลังนะคะช่วงไหล่เนี่ยก็วัดจากคอเข้ามา7เซนค่ะ คอกว้างก็เรียกคอกว้างนะ7เซนค่ะแล้วก็ขีดเนี่ยมันก็จะได้มาเป็นเส้นนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะมาสอนวิธีการแยกนะคะก็เดี๋ยวปิดค่ะ เนี่ยที่เรามีเกล็ดเนี่ยเราก็เดี๋ยวเราปิดนะคะปิดเท่าที่ได้นะคะทีนี้เราจะมาปิดอันนี้ก่อนนะปิดวงแขนค่ะ ก็คือสร้างแม่เสื้อแม่แบบเข้ารูปเลยค่ะอ้อยก็สร้างแม่แบบเข้ารูปนะคะที่ใช้ก๊อปมานะของไซส์เนี้ยค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะอันนี้มันเป็นตอนแรกมันเป็นแยกเกล็ดแต่อ้อยไม่เอาไงตัวเนี้ยก็เลยต้องปิดมันทิ้งนะคะ คือมันเป็นเกล็ดใต้ทรงนะบางตัวเนี่ยทีนี้มันก็จะเริ่มงุ้มมากเลยเห็นนะเริ่มงุ้มมากแล้วทีนี้ก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง ตรงเนี้ยมันมีจุดอกของมันค่ะจุดเวลาเราวัดไซส์คนอ่ะมันจะมีจุดอกใช่ไหมเราขีดจุดอกเนี่ยค่ะนะนี่ค่ะเราขีดตรงมาเลยค่ะขีดแบบตั้งฉากมาที่ตรงกลางหน้านี่เลยแล้วเราก็ดีดมันออกค่ะตัดมันออกนะคะ ตัดมันออกเพราะเดี๋ยวเราจะแยกกันตรงเนี้ยเส้นเนี้ยค่ะ แยกให้มันเปิดก่อนเพื่อให้เราจะได้ปิดตรงเนี้ยได้ง่ายตรงเนี้ยเก็บปิดทิ้งไปด้วยค่ะปิดเท่าที่ได้นะคะไม่ต้องฝืนมาก เอาเท่าที่ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเหลือเราไปขีดข้างเก็บเอา มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจับไปนะคะเอาเท่าที่ได้นะคะ อย่างเก็บตัวเนี้ยอ้อยเอา2เซน2เซนเพราะว่าคือเขาไซส์ใหญ่ไงอย่างที่บอกอะมันหาได้เท่านี้นะคะคนไหน3เซนก็หา3เซนเลยค่ะแล้วก็ปิดเท่าที่ได้ไม่ต้องไปฝืนจนเอาแบบเส้นชิดเลยนะคะเอาให้รู้ว่ามันหดเข้าไปค่ะ เอาเท่าที่ได้ค่ะ ก็จะเหลืออยู่ที่ปิดประมาณมันเก็บ2เซนก็จะปิดอยู่ที่ประมาณเซนกว่านิดอะค่ะเนี่ยให้เหลือประมาณเนี่ยเกือบเซนเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ปิดทิ้งปลายแบบนี้ ปิดทิ้งไปเลย มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะพะเงิบพะงาบค่ะทีนี้เราก็จะเห็นว่าเกล็ดช่วงนี้มันเหลือไงเนี่ยเกล็ดช่วงนี้มันเหลือนะคะเราก็จะเอาไอ้เศษที่เหลือนะมาขีดข้างเข้าค่ะ ขีดข้างเข้านะคะคือให้เพราะว่าถึงมันจะเป็นเสื้อตัวปล่อยแต่ก็ต้องมองดูให้มันเข้ารูปนะคะ ตรงนี้มันเหลือประมาณตีว่า1เซนนะ เหลือเท่าที่เนี่ยนะเกือบ1เซนนะคะเนี่ยเราก็ขีดเข้าไปค่ะ นี่เราเอาที่เหลือไปนี่มันก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะสู่ขั้นตอนของการแยกแล้วนะเนี่ยแยก step ที่1นะคะเริ่มเลยนะ นี่ใช้กระดาษแบบสีแจ่มๆเลยลงทุน12 บาทเลยนะเนี่ย เดี๋ยวแยก นี้ก่อนนะ แยกอันนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยว แยก step แรกก่อนนะแยกครั้งแรกก่อนค่ะเนี่ยแปะให้เต็มไปก่อน ตรงนี้นะคะแปะให้เต็ม แปะอย่างนี้นะแปะช่วงนี้ค่ะให้เต็มก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็ขีดแต่งขึ้นไปค่ะโดยที่เอาเส้นตรงกลางหน้าเนี่ยเป็นเกณฑ์นะคะนี่เส้นกลางหน้าเนี่ยเป็นเกณฑ์นะ นี่ค่ะขีดชี้ขึ้นไปเลย ขีดชี้ขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นตรงเนี้ยคอเดิมเราก็วัดลงมาค่ะวัดแบบใช้ไม้บรรทัดเนี่ยโค้งๆแบบนี้ตามคอเข้ามาเนี่ยค่ะคือขีดมาเส้นเดิมอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ก่อนนะทีนี้เราตัดออกก่อนค่ะ ตัดออกก่อนนะนี่คือครั้งคือมันต้องแยก2ครั้งนะคะนี่คือครั้งแรกนะหลังจากที่เราดีดอกแล้วค่ะ ดีดตรงเส้นอกแล้วนะ ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนการแยก อีก <coughs> อย่างหนึ่งคือแยกแบบนี้ <coughs> คือการแยกแบบนี้นะแยกเนี่ยอีก3ช่องเนี่ยนะคะทีนี้เราก็ มาดูเดี๋ยวแปะให้มันนี่หน่อย โอ้ยกระดาษมันแข็งหน่อย ไม่เป็นไรเราอยากได้สีแจ่มๆนี่หลังจากนั้นน่ะก็คือการแยกนะคะอย่างตัวเนี้ยอย่างที่เราเห็นจากในรูปอ่ะมันไม่มีแยกไหล่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะแยกแค่ช่วงหน้าเฉยๆเพราะฉะนั้นไหล่ต้องอยู่เส้นเดิมนะคะแล้วทีนี้มันจะมีเส้นบ่าค่ะเวลาเราวัดเสื้อหรืออะไรมันจะมีเส้นบ่าเส้นตรงเนี้ยเนาะเส้นเนี้ยก็คือเอาเส้นบ่าเนี่ยเป็นเส้นล่างเลยค่ะแล้วก็ขีดมาว่าสามช่องเนี่ยให้มันมองดูเป็นแบบยังไงอะ balance กันนะคะเนี่ยแบบอย่างเงี้ยนะ ช่วงไหล่นี่แบ่งครึ่งเลยก็ได้ค่ะ ช่วงไหล่นี่แบ่งครึ่งมาเป็นช่องที่1นะคะ อันนี้นะแบ่งครึ่งมาอย่างนี้ค่ะได้อย่างนี้นะเป็นแบบนี้แล้วก็มาช่องนี้ค่ะเนี่ยก็คือให้มันพอๆกันนะช่องเนี่ยใหญ่อย่างเงี้ยนี่ก็ถัดลงมาหน่อยนึงเป็นแบบนี้ค่ะนี่อันนี้เราก็ได้2ช่องแล้วทีนี้เมื่อจะเราอีกช่องหนึ่งคือนี่เราก็ลงมาอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะไปได้เป็นอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเสื้อตัวนี้เดี๋ยวมันจะตกอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะใต้อกนิดหนึ่งนี่เป็นแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะตัดแยกนะคะตัดแยกเลยนะ ตัดแยกตามรูปกรรไกรนะคะ ตัดแยกเลยจ้า ขนานกันนะคะเนี่ยให้ตรงเนี้ยมุมเนี้ยพูดง่ายๆว่ามุมเนี้ยกับมุมเนี้ยให้มันตกผ้าตรงตกผ้านี่เลยเนี่ยให้มันเป็นมุมแบบนี้เดี๋ยวให้ลองแยกก่อนนะลองวางก่อนนะ เนี่ยให้มันเนี่ยคือไม่ให้มันอย่างนี้ให้แบบนี้ค่ะ นี่ได้มันก็จะตกมุมอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแบบนี้นะคะคือมันจะสองมุมเนี่ยมันจะถึงกันเห็นปะเนี่ยมันจะแบบออกแนวตั้งฉากอ่ะเนี่ยแบบนี้ค่ะเส้นแรกนะคะหลังจากนั้นสองเส้นที่เหลือเนี่ยเราก็แยกมันแบ่งให้มันช่องมันเท่าๆกันค่ะ นี่นะคะแบ่งช่องให้เท่าๆกันไม่ใช่ว่าช่องนี้เท่านี้ช่องนี้เท่านี้อีกช่องนี้สบานซะใหญ่เลยไม่เอานะคะก็คือให้มันได้พอๆกันค่ะเนี่ยกะด้วยสายตา กะด้วยสายตานะ โอ้โหแบบกระดาษมันงอนะเนาะเดี๋ยว โอ้โหแบบเดี๋ยวไม่ได้ไอ้นี่ไงไม่ได้จัดกระดาษไว้ให้ไง มันเลยคดๆงอๆนะแต่ให้ดูเป็นพอให้รู้นะคะวิธีทำนะคะคืออยากจะให้กระดาษสีเห็นชัดๆไง ลงทุนนะเนี่ย ดูกันได้เยอะนะอุตส่าห์นั่งทำก่อนเปิดร้านนะเนี่ย นี่จ้าเราก็จะได้แล้วค่ะช่องนี้ทีนี้อย่างที่บอกว่า อ๋อตรงเนี้ยถ้าเกิดมันคดๆงอๆอะไรเราก็ปิดทิ้งมันได้นะเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดมันเหลืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเราปิดทิ้งมันได้นะให้มันเรียบๆอะค่ะ นี่นะคะปิดช่วงเอวหรืออะไรก็ได้เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นผ้าที่มันไอ้นี่อยู่แล้วไงเราก็เนี่ยให้มันแบบ ปิดไปค่ะ แต่ตัวแรกไม่ได้ปิดนะ <laughs> ทำไปก็เนี่ยมันปิดได้มันปิดได้ไม่ต้องแปลกใจนะ ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันมีเส้นจริงของมันอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้มันคือส่วนเกินเพราะฉะนั้นเราเอาเหมือนเดิมค่ะเอาเส้นกลางหน้าของตัวเสื้อเป็นเกณฑ์นะคะขีดตรงไปที่ตรงเส้นนี้เลย ตรงเส้นนี้นะคะนี่ตรงมุมของมันเนี่ยมุมจริงของมันเนี่ยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ขีดตรงมา เนี่ยค่ะ ขีดตรงมาค่ะขีดตรงมาไล่มาถึงตรงเนี้ยเส้นเนี้ยค่ะ แล้วก็ตัดทิ้งเลยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยส่วนเกินไม่ต้องสนใจนะแล้วเอามุมนี้เอามุมเนี้ยค่ะมุมเนี่ยมุมที่ว่าเราแยกกระดาษไว้เส้นแรกเนี่ยเห็นไหมมุมแรกเนี่ยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยเอามุมนี้เลยแล้วก็ตัดเลยค่ะ ตัดตรงนี้ออกนะก่อนนะแต่ยังไม่ต้องตัดข้างบนเดี๋ยวเผื่อสาบให้ต่างหากเดี๋ยว พอก่อน อันนี้ตัดออกก่อนนะ นี่ค่ะทีนี้อย่างที่บอกอ่ะการที่มันจะมีสาบอ่ะสาบที่ว่าอ้อยโชว์อยู่ต้นคลิปน่ะก็คือเราเอาสาบเท่าไหร่อ่ะตัวเนี้ยอ้อยว่ากะพอดีแล้วไงเดี๋ยวเอาวัดให้นะ นี่ตัวนี้ สาบเท่าไหร่ดีสาบเท่าไหร่ดีจากตรงนี้เส้นนี้ ประมาณ5 นิ้วครึ่งค่ะ5 นิ้วครึ่งนะคะวัดขึ้นไปค่ะ5 นิ้วครึ่งนะคะ ขีดตรงไปก่อนค่ะ ขีดตรงไปก่อนนะแล้วเราก็ขีดตรงมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะจะได้ตัดแบบนี้ไง ตัดไป เนี่ยขีดตรงขึ้นไปเลยเนี่ยขีดตรงขึ้นไปจากเส้นเดิมเนี่ยนะคะขีดชี้ขึ้นไปถึงข้างบนเลย ต่อไปต่อไปตัดเลยทีนี้ตัดยาวเลยค่ะเพราะว่าเรากะสาบไปให้แล้วเพราะว่ามันเราจะได้เผื่อสาบต่างหากเลยนะ นี่จ้าทีนี้เราก็ตัดเส้น5 นิ้วครึ่งที่ว่าเป็นเส้นตรงก่อน ทีนี้เราก็จะตัดแบบเนี่ยไอ้เข้าวงจริงเนี่ยเลยเนี่ยตรงนี้ เราก็ตัดนี้ทิ้งเพราะว่าเราใช้อยู่แค่ประมาณตรงนี้เราก็ตัดไป นี่คือเราก็จะได้แบบนี้แต่มันยังตรงๆทื่อๆเพราะฉะนั้นเราพับเส้นเนี้ยค่ะที่เราทำเส้นติ๊กๆเส้นเนี้ย เส้นที่เราแบบทำที่ว่าขีดตั้งฉากไว้ตรงนี้เนี่ยที่ว่าตรงคอเส้นแรกเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เราก็เนี่ยพับเข้าไปค่ะ พับขึ้นไปนะคะ นี่เลยนี่มันก็จะได้มุมของมันแบบนี้ค่ะเราก็ตัดไปตามรูปไหล่เลยค่ะรูปไหล่เดิมของเขาเนี่ยนะนี่ค่ะ ตัดไปตามแบบนี้เลยจ้า นี่หลังจากนั้นตรงนี้มันก็จะแลบอยู่เราก็ตัด ตามไปนะโอ้ยหลุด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  โอ้โหไม่ได้ตั้งใจเนี่ยดูสกอตเทปกับสีนี่แป๊บเลยเหมือนกันเลยอ่ะ นี่ค่ะก็ตัดตรงไปนะคะ นี่มันก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าเวลาเรากลับสาบจริงๆแล้วอ่ะมันจะมองดูทื่อๆใช่ไหมแล้วเราไม่อยากให้มันไปยัดอีตรงวงแขนอะแบบตรงเนี้ยไม่อยากให้มันไปติดวงแขนเพราะมันจะหนาไงเพราะฉะนั้นเราเจียนมันค่ะเจียนให้มันแบบ โค้งๆหน่อยให้มันเลี้ยวหายมาแถวแถวแถวไหล่อะค่ะนี่นะคะนี่ตรงนี้เรา เราก็ตัดเจียนไปนะคะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่แล้วก็เลี้ยวหายมาตรง5 นิ้วครึ่งเนี่ยค่ะนี่ตรงนี้ไหล่ของเรามันก็จะอยู่ซ้อนอยู่ตรงนี้เหมือนกับเป็นสาบไหล่อะเราก็ไปต่อกับชิ้นหลังอะค่ะเนี่ยนะคะเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสาบไหล่เราไม่ต้องแบบเลยมาไม่ต้องเลยมาถึงติดรักแร้ไงไม่งั้นผ้ากับเท่าว่ามันเป็น2ชั้นเลยไงนี่นะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ตรงนี้เราก็จะเผื่อเนี่ยเวลาเราตัดนะคะก็คือตัดเนี่ยตรงนี้เส้นจริงเลยแล้วเราก็ไปโผง ตรงนี้เราก็เผื่อไปตามปกตินะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อเราทำเสร็จแล้วก็จะมองดูเห็นปะว่าตรงนี้มันมองดูเป็นแง่งๆค่ะเพราะฉะนั้นเราพับตรงนี้ค่ะแต่งใหม่นะคะ แต่งใหม่ให้มันเป็นเส้นตรงนะคะพับขีดเส้นแต่งใหม่เลยค่ะ แต่งให้มันตรงๆโดยใช้แบบเส้นเดิมเนี่ยตรงเส้นเนี้ยค่ะกินเข้าไปอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ พับสาบก่อนมาก่อนเลยนะเนี่ยพับสาบแล้วก็แต่งใหม่เลยค่ะ ขีดออกไป ขีดออกไปแบบนี้นะคะนี่ตัดให้มองดูเป็นเส้นตรงอะค่ะ สาบเรา พับสาบลงไปด้วยนะแล้วก็ตัดเป็นเส้นตรงแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ที่เป็นเส้นตรงแบบนี้ละ นี่ค่ะ เนี่ยเราก็จะได้เป็นเส้นอย่างนี้แล้วเราก็จะไปวางผ้าเฉลียงนะคะสำหรับผ้าที่ใช้นะคะก็จะเป็นผ้าในกลุ่มของผ้าซาตินผ้ามันหรือผ้าผิวๆผ้าชีฟองได้หมดนะคะก็ วิธีการวางก็คือเราจะใช้ผ้าเฉลียง 45 องศาคำว่า 45 องศาก็หมายถึง เราจับริมผ้าสองฝั่งเนี่ยมาชนกันค่ะเนี่ยจับมาชนกันอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เรียกว่าผ้าแนวขวางอันนี้ผ้าแนวยาวเวลาเราวางตัวเสื้อน่ะส่วนมากอะถ้าผ้าตามเกณฑ์น่ะมันจะไปตามยาวนี่ค่ะแต่สำหรับผ้าคอถ่วงน่ะเราต้องวางได้แค่เกณฑ์เฉลียงเท่านั้นนะคะเพื่อให้คอมันตกถ่วงสวยค่ะเพราะฉะนั้นเราจับเลยค่ะจับนะคะจับแบบนี้จับมาชนกันเนี่ยมันก็จะได้ตรงนี้เขาเรียกว่า45องศาค่ะนี่นะคะ นี่เราก็วางสันทบเลยค่ะ วางสันทบนะคะ นี่ค่ะ วางออกไปนะคะก็กัดเข็มหมุดไปค่ะเนี่ยไล่ดึงมันเนี่ยมันก็จะดึงของมันได้นะคะหลังจากนั้นเราก็ตรงเนี้ยเราตัดให้มันพอดีได้เลยเพราะว่าตรงเนี้ยเราไปโค้งสาบได้ค่ะสำหรับตรงช่วงไหล่ช่วงวงแขนเราก็เผื่อผ้าตามปกติได้เลยนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทีนี้เราก็กิ้งออกมาพอกิ้งออกมาแล้วอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มันเป็นผ้าตกเฉลียงเห็นปะมันสามารถยืดไปได้อีกค่ะสำหรับเสื้อตัวนี้อกเขา42นะคะเวลาอ้อยกิ้งออกมาเสร็จแล้วเวลาอ้อยมาจับแบบแผ่มันออกดูนะคะมันจะตกอยู่ที่ประมาณเก็บให้มันเหลือ42นิ้วนะคะช่วงเอวช่วงอะไรก็เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกมันสามารถยืดไปอีกไงเพราะฉะนั้นไม่งั้นเสื้อมันจะหลวมเกินไปเพราะการที่เราทำ pattern เสื้อเข้ารูปก็จะไม่มีประโยชน์ค่ะ ก็ตามนี้นะคะก็คือสรุปว่าเราวางตามเกณฑ์ผ้าหลังจากนั้นเรามาวัดเราขีดเรากิ้งไปแล้วก็จริงแต่เวลาเราต้องมาขีดเอาชอล์กแต่งค่ะออกค่ะเป็นแบบนี้นะคะแต่งไปตามอกเอวสะโพกตาม pattern เลยเราก็วัดจาก pattern ว่าอกได้เท่าไหร่เอวได้เท่าไหร่สะโพกได้เท่าไหร่เราก็มาวัดขีดแต่งอีกทีค่ะก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะก็ลองไปทำแยกดูนะเพราะว่าคือการทำแบบนี้มันง่ายค่ะคือไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนน่ะคือเรายังไม่รู้วิธีนี้ค่ะเราต้องจับผ้าขึ้นหุ่นนะคะกว่าจะจับถ่วงได้อะมัน ก็จะใช้เวลาค่ะแต่ว่าบอกตรงๆว่ามันจะสวยกว่านะเพราะว่ามันเหมือนกับเราจัดรอนได้ตามต้องการไงแต่อันนี้มันก็เหมือนกับว่ามันทำให้เราสะดวกขึ้นค่ะก็ ทำออกมาแล้วมันก็โอเคนะคะก็อ้อยก็ชอบนะคะก็สำหรับถ้าเกิดว่าอ้อยเจอในการที่จะแยกไหล่ด้วยอ่ะเดี๋ยวถ้าอ้อยมีโอกาสได้ทำก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือฝากติดตามช่องด้วยนะคะก็เป็นช่องที่แบ่งปันความรู้ที่อ้อยรับงานหน้าร้านแล้วเรามีงานเย็บของเราจริงๆค่ะก็ทำออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากสั่ง pattern ก็สั่งมาได้นะคะตามช่องทางเนี้ยค่ะก็จะทักถามมาถามราคาเพราะว่ามีรับทำทุกแบบเลยค่ะทั้งเสื้อเดรสจัมทรงจัมสูทอะไรได้หมดนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ